วันอีสังก็บ่ฮู้วันพระหรือวันโกน แต่ค่อยก็บ่ฮู้ดอก ค่อยเจอทั้งสอง ทั้งงู ทั้งปลาไหลค่ะ โอ้ย แล้วค่อยจีทำจังใดวะ ค่อยก็บ่เอาดอก อืม ค่อย ค่อยบ่เอาได้ ค่อยย่าน ค่อย ค่อยย่านปลาไหลไหม อ่ะ อ่า ค่อยย่านปลาไหลไหม จะเฮ็ดจังใด คือจังไปพูดแล้ว นี่ค่ะ ปลาไหล คือจังไปแล้ว แล้วยายก็เคลียร์มันลงได้แหม อืม อืม ยายก็เคลียร์มันลงแล้ว ปลาไหลมันมีปากปะวะ มันขบคนไหมวะ คือ เอฟ ซี ว้าย <laughs> ลงน้ำไปเสีย เอา อืม ลงน้ำไป เอามันลงน้ำแล้วมันก็ขึ้นมาอีกวะ จะขึ้นมาแม่เนาะ อุ้ย อ่านกินปลาไหลได้เจ้านี่ ดากแม่ <laughs> เอาดากแม่ก็ใหญ่ไหม ผัดปลาไหลอร่อยครับยายบ่กิน คอยบ่กินปลาไหลไหม พี่ดีมนานนมค่ะ ต้นอ้อไปช่วยยายจับหน่อย โอ้ยบ่แม่นบ่ต้นอ้อก็สิห้อง ตายไว้นั่นน่ะ ต้นอ้อเดี๋ยวผักหวานปรุงเยอะๆแล้วมาเด้อ ได้ยินบ่ ฮะ ได้ยินบ่ ฉันผักหวานปรุงเยอะๆนะอ้อมาเด้อ แล้วเนาะ งูเบิ่งงูบ่ ปลาไหลปลาไหล งู โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งงูนะจะลิงยายนี่ ย่านบ่ มันจะลงมาหายายนั่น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 ว้ายตายแล้ว อุ้ย ไปแล้วทั้งงูทั้งปลาไหลแม่ โอ้ไปแล้วโอ้ ไปคอยปล่อยเจ้าไปแหละปลาไหลหันก็ได้จะแม่นผู้อื่นมันก็เอาตัว ที่ยายบ่เอาได้ ที่ย่านมันแม่ ไปแล้วนี่ไง อืม อู้ ไปแล้วนั่นนั่น มันก็ไปอยู่นี่จ้ะ เอาให้ขึ้นบกไปบ่ ผลไปแล้วโอ้โห โอ้เห็นบ่ อะไร ปลาไหล นี่ ปลาไหลอันนี้ปลาไหลหู้แหมถ้าแม่นปลาไหลอันนั้นน่ะมันบ่ให้จับเด้ อ่าอีหลีตัว ปลาไหลเพิ่นแหม ยายจะชนตรงนี้นะคะ ชนไปชนมาก็เห็นปลาไหลเผือกออกมาอีกอุ้ย ลมพัดก็คือว่าผีหลอกไหม เฮ้ย เดี๋ยวยายมาชนตรงนี้ต่อนะคะ อืม เขียดค่ะ เขียดไม่เอาค่ะ ไม่เอาเขียดค่ะ ไม่เอาเขียด เอากระปูค่ะ เขียดนะ ตัวน้อยนิด นี่ค่ะกระปู อืมกุ้งก็ตัวน้อยกระโดด กุ้ง โอ้โห โคตรกุ้งเลยมะนะ ค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้เนาะ ยายก็ขอจบคลิปอีกนั่นแหละค่ะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดจับตะไคร้กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย